สิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า วันนี้ลงมือเชื่อม เพจ หัวเสา ได้สามต้นแล้ว จะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ อีกหกต้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ใครว่าสร้างบ้านง่าย ทำมาแล้ว หกเจ็ดเดือน ได้เท่านี้ แต่ไม่เป็นไร จะต้องทำต่อไป ตั้งไว้แล้ว ตั้งใจไว้แล้ว รีบๆทำให้เสร็จ จะได้เก็บตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน